อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงริงเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ เมนูนี้ก็คือโกโก้ชีสปั่นนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เชสตาชีสนะคะนำมาปั่นกับโกโก้นะคะ เป็นเครื่องดื่มคลายร้อนได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เครื่องปั่นนะคะทำเมนูโกโก้ชีสกันนะคะ ส่วนผสมแรกนะคะก็จะใช้ผงโกโก้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยสารให้ความหวานนะคะ จะเป็น erythritol นะคะ equal หรือว่าน้ำตาลหล่อฮังก๊วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเชดดาร์ชีสนะคะ เป็นแบบชนิดก้อนนะคะนำมาหั่นนะคะ หั่นเต๋านะคะ แบบนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำแข็งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปปั่นกันค่ะ การปั่นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ โกโก้ชีสปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันเลยค่ะ